ของคีฮินนะครับผมเคเหลี่ยมปากสามสิบนะครับ ทั้งเสื้อทั้งฝาครับเบิกมาหมื่นห้าครับใส่ลีด V-Force สามเลยนะครับผมท่อที่เลือกใช้นะครับผมเป็นท่อของหน้าแดงสายสี่นะครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeLerracing นะครับผมสำหรับวันนี้ มันจะพามาชมเป็นเอ่อ รถคันแรกของผมนั่นเองนะครับผมคือลูกรักเลยก็ว่าได้นะครับผม โอเคให้ตากล้องไปถ่ายให้ชมกันเลย let's go
Let the gallows made the summit. Hear the trumpets rolling in like it's three hundred. Let the battlefield ravage the tech and then we set the bodies up.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับลูกรักประจำช่องผมแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ก็ เรียกว่าโอ้ เฟี้ยวหมดเยอะนะครับทุกคน โอ้โหหมดเจ็บเจ็บมาเยอะครับกับคันนี้ โอเค รถประจำช่อง คันแรกของผมนะครับ ก็คือเจ้าเซอร์บิโก้คันแดงคันนี้นั่นเองนะครับผม ไงเป็นไง เรียกลูกรักคันแรกเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรให้ฟังนะครับผม โอเคมาที่ ข้างบนเลยข้างบนกันเลย ปั๊มบนนะครับผมเป็น ฐานดำแท้นะครับแล้วก็ ฝาฝาแอนนี่มาดูฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับ เป็นเขาเรียกว่าฝาครอบกระปุกเป็นของแอนนะครับแท้นะครับแล้วก็ ปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์เป็นปลอกแฮนด์แต่งนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นของอะไรนะครับช่างใส่ให้มาครับแล้วก็ อุดแฮนด์ครับอุดแฮนด์เป็น งาน เอ่อ ซี เอ็น ซี ฮะ แล้วก็มาที่ ไป ชิวหน้าครับชิวหน้าแท้นะครับตามสภาพเลยก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับมีแตกหักบ้างนะครับแล้วก็สติกเกอร์ช่องครับ นี่เป็นสติกเกอร์เรียกว่างานแรกของช่องเลยนะครับผม สำหรับใครสนใจก็ห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผม โอเค มาที่แผงคอนะครับผม แผงคอสำหรับแผงคอคันนี้เป็นของ แซด เอ็กซ์ นะครับ แท้นะครับผม ตามสภาพครับ มีอาจจะมีรอยมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับผมสำหรับฝั่งซ้าย ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่า มือคลัตช์นะครับของ ที แซด แท้นะครับ สวิตช์ออฟรันปลอกแฮนด์ แล้วก็เก็บงานที่ว่าอุดปลายแฮนด์นะครับผมมาที่แล้วเดินไม้นะครับผม วัดรอบใช้ได้นะครับเดินไม้ใช้ไม่ได้แล้วก็เกณฑ์น้ำมันก็ใช้ไม่ได้ครับไฟติดปกติ โอเคมาที่ข้างล่างกันเลย สำหรับ กระบอกโช้คนะครับผมกระบอกโช้คเป็น ทักซิโดนะครับผมเคลือบเซรามิกแล้วก็น็อตกลึงมือนะครับผมเพลา แล้วก็บูทงานกลึงกันนะครับผม ส่วนดุมหน้านะครับผมดุมหน้า ใช้เป็นของถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นดุมแดดนะครับผมช่างบอกมาจำไม่ได้เหมือนกันครับผมเป็นดุมแดด ตอนแรกมันเป็นสีดำครับกลึงให้กลึงออกให้มันเป็นขาวดำนะครับผมโอเคมาฝั่งนี้ครับ ไง โคตรเฟี้ยวเลยครับผมโอเค มาที่จานนะครับผมจานเป็นจานเดิม น่าจะมาพร้อมชุดหน้าน่าจะมาพร้อมโช้คนะครับผมน่าจะเป็นจานเดิมของทักซิโดนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะครับผมเพราะช่างช่างใส่ให้มาผมไม่ไม่ค่อยได้ถามเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เก็บเหมือนเดิมครับ น็อตเลด ตรง จานตรงจานนะครับผมแล้วก็ มีน็อตเลดยึดยึดขาปั๊มนะครับผมสำหรับปั๊มนี้ก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นปั๊มอะไรนะครับผมถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น ช่างน่าจะบอกมาเป็นเอ่อของ พวก ทักซิโดโนวาหรือไม่ก็อะไรนี่แหละครับผมจำไม่ได้โอเคมาตรงชุดสายปั๊มนะครับผม ชุดสายปั๊มใช้เป็นของ เอช วาย บี นะครับผมทั้งชุดเลย นี่มาถึงมาจะถึงนี่เลย <laughs> ขอโทษในการเสียงรบกวนครับผมเป็นรถขายหมูครับผม <laughs> โอเคตั้งนานมันไม่มาครับมันมาตอนรีวิวอีกแล้วนะครับโคตรสวยนะครับผมโอเค มาต่อกันเลยครับสำหรับวงล้อข้างหน้าที่เลือกใช้นะครับผมเป็นของซูเปอร์เด็กดิมนะครับผม ข้างหน้าขอบสิบเจ็ดข้างหลังขอบสิบแปดนะครับผมคู่หนึ่งก็สองพันห้าร้อยนะครับผม ส่วนยางที่ใช้ก็ C I I R C นะครับผมข้างหน้าใช้เป็นของข้างหน้าใช้สองร้อยนะครับนี่ครับดูนี่นะครับ ข้างหน้าขนาดสองร้อย แล้วก็บังโคลนหน้านะครับผมบังโคลนหน้าผมเลือกใช้เป็นของทักซิโดเหมือนกันนะครับผมเรียกว่าใช้ของทักซิโดเกือบทั้งชุดนะครับผม บังโคลนทักซิโดครับจะเล็กกว่าของเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเสือยังไม่ได้ไปเซ็ตโช้คใหม่ครับโช้คมันมันค่อยหนึบมันเลยเกิดรอยกระทบครับโอเค ก็มีเก็บจุกจุกลมนะครับผมเป็น ลูกเต้านะครับงานตลาดทั่วไปเลย ครับมา งานก่อนครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับหม้อน้ำนะครับผมเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับผม แล้วก็สายหม้อน้ำก็ของทั่วไปนะครับผม แล้วก็สำหรับท่อที่เลือกใช้นะครับผมเป็นท่อของน้าแดงสายสีนะครับผม ขอปั๊มแล้วก็ท้ายปั๊มแล้วครับผม ปลายเป็นปลายกระดกนะครับผมนี่ครับมาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ ใช้เฉพาะสนามแข่งเท่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงสำหรับเรานะครับเราก็บอกใช้นอกสนามแข่งเท่านั้นนะครับนี่ เป็นไงล่ะ แล้วก็ <laughs> เนี่ยครับ ปลายมันกระดกเกินไปครับก็เลยมีการเสียดสีชุดสีไปนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็นี่ครับมาดูครับ มาดูครับนี่ครับ เรียกว่า ทรงทรงรถกับท่อยังไม่ได้ยังไม่เข้ากันนะครับผมเลยเกิดการ เรียกว่ามันเกิดความร้อนก็เลยทำให้สีตรงนี้ลอกไปนะครับผมเดี๋ยวรอสปอนเซอร์นะครับรอสปอนเซอร์เข้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะจัดทรงใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมโอเค มาที่เกียร์คันคันเบรกนะครับผมคันเบรกเป็น คันเบรกมีเนียมนะครับผมงาน ซี เอ็น ซี แล้วก็มาที่ มือลิงนะครับผมมือลิงอันนี้เป็นของเขี้ยวหมูนะครับผม ช่างช่างติดตั้งให้มาเป็นแบบกลับอย่างนี้ผมก็ไม่รู้กันนะครับช่างว่าเป็นของ เอ่องานอะไรนะครับผมก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม นี่เลยทั่วไปเลยแล้วก็ มาที่ swing arm นะครับผมสำหรับ swing arm เป็น arm กล่องนะครับผมแล้วก็มีกลึงไล่เบานะครับผม ส่วนของอะไรไม่รู้นะครับผมว่ามันไม่มีสำนักบอกมันไม่มีโลโก้สำนักบอกนะครับผม เอามาที่เพลาหลังครับเพลาหลังก็เป็นงานกลึงมือเหมือนกันครับเป็นงานเหล็กกลึงมือแล้วก็บูทนี่ครับเดี๋ยวดูบูทฝั่งนี้ แล้วก็ฝาดำนะครับผมสำหรับ ดุมดำหลังครับผมใช้เป็นของแดดนะครับ มีฝาดำก็มีกลึงครับเพื่อเป็นการระบายความร้อน อ่าดุมก็กลึงครับผมเปื้อนเปื้อนมีแต่น้ำมันสองทีน้ำมันอะไรเลยครับผมไม่ได้ล้างนะครับแต่บางทีก็อาจจะล้างไม่สะอาดบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยครับผม แล้วก็วงล้อครับตามที่บอกเลย เป็นของซูเปอร์แดกนะครับผมข้างหน้าสิบเจ็ดข้างหลังสิบแปดนะครับผมส่วนยางหลังก็ ซี เอ็น ซี เหมือนกันเหมือนกับคู่หน้าเลยนะครับผม ขนาดขนาดยางข้างหลังก็ใช้เป็นสองร้อยห้าสิบนะครับผมขอบสิบแปดโอเคมาดูฝั่งนี้ครับ เบาะนะครับผมเบาะที่ใช้เป็นของการอยุธยานะครับผมนี่ครับโลโก้ การอยุธยา ครับมาที่ดุมสเตอร์นะครับผมดุมสเตอร์ ผมพ่นเป็นสีส้มนะครับผมโคตรเฟี้ยวนะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะจัดชุดหลังใหม่เหมือนกันครับผมส่วนสเตอร์ที่ใช้นะครับผมใช้เป็นขนาดสี่หนึ่งห้านะครับผมสเตอร์หลังสิบแปดนะสเตอร์หน้าถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่ไม่สิบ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 หกก็อะไรนี่แหละครับจำไม่ได้เหมือนกันครับ เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็มาที่ คันเกียร์เกียร์โยงนะครับผมงาน ซี เอ็น ซี เหมือนกันครับ น่าจะเป็น ซี เอ็น ซี ตลาดทั่วไปครับแล้วก็มาที่เครื่องครับสำหรับเครื่อง ก็มีไล่น็อตเลดทั้งคันนะครับผมก็เกือบเกือบเกือบทั้งคันนะครับผมมีบางตัวอาจจะใส่ไม่ครบนะครับผมทุนหมดครับทุนหมด เดี๋ยวอนาคตอนาคตอาจจะ จัดเต็มเลยนะครับสำหรับลูกรักคันนี้ ก็เป็นก็เป็นการเปิดตัวรถแรกประจำช่องกันไปเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม อยากมี เอฟ ซี เหมือนกันครับสำหรับคันนี้ แล้วก็มานี่ครับ คาบูนะครับมาที่สเต็ปเครื่องกันเลยนะครับ สำหรับคาบูคันนี้ของผมนะครับก็ใช้เป็นของใช้เป็นเอ่อของคีฮินนะครับผมเคเลียมปากสามสิบนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อทองครับเบิกทั้งเสื้อทั้งฝาครับเบิกมาหมื่นห้าครับสเต็ปเครื่องนะครับผม ก็เป็น เอ่อ ลูกลูกเดินนะครับไซส์สองสองไซส์ B ครับ A B C ครับถ้าใครเล่นเจ้ารุ่นนี้ก็จะรู้ดีนะครับผม สำหรับใครเล่นรุ่นนี้ก็จะรู้ดีว่าเบอร์ลูกคันนี้ก็มีอยู่หลายไซส์นะครับมีอยู่ไซส์ A ไซส์ B ไซส์ C นะครับสำหรับคันนี้ก็ไปอยู่ถึงไซส์ C นะครับ ลูกเบรกมาสองรอบแล้วครับสำหรับคันนี้ ตอนนี้มาอยู่ที่ไซส์ C โอเค แล้วก็สเต็ปเครื่องก็ไม่มีอะไรมากครับก็เกา เกาเกาเสื้อเกาฝานิดหน่อยเดี๋ยวพามาดูฝั่งนู้นครับเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ สำหรับคันนี้ก็ ใส่ลีด V-Force สามเลยนะครับผมเป็นงานลีดงานอินโดนะครับผม วันนั้นตอนนั้นซื้อมาให้ช่างประมาณ สามพัน กว่านะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับดูได้ครับลีด V-Force แล้วก็มีอุดน้ำมันเครื่องเป็นน็อตแต่งทั่วไปครับงานตลาดทั่วไปเลย อะไรคร่าวๆของคันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับผม โอ้ลืมนับลืมเพิ่งนึกได้นะครับผมฝากด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ยังไม่มีชื่อนะครับผม ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนเลยตั้งชื่อเจ้าคันนี้ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับใครที่คิดว่าควรชื่ออะไรชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดเครื่องให้ชมกันเลยครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเค ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ